ปลาคอไปใส่เบิด โอ้โหนั่นดี ปลาคอ โอ้ โหพี่น้อง คือเก่าพี่น้องลังนี่ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วนะครับเนาะกับบ่าวอีสานสายล่าครับมือนี่ หลังจากที่ แดดบ่ออกมาเกือบ2 อาทิตย์แล้วครับ มือนี้แดดออกครับผม หลังจากพายุบักโนลูนี่ หมดไปครับ สิพาพี่น้องมาหายามรอบเนาะ ไว้เป็นยังไงครับผม เมื่อวานก็ได้อยู่ครับแต่เมื่อวานมันเป็นฝนตกเนาะ วันนี้ฝนบ่ตกบ่ฮู้ว่าจะเป็นจั่งใดนะครับ ไปพาพี่น้องลุ้นเบิ่ง ไปลุ้นกันเลยเนาะพี่น้องเนาะรอบนี้เก่าหลังครับ ติดตามครับผมว่าจะเป็นจั่งใดมื้อนี้ อยู่นี่มี2หลังครับ บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิยามให้เบิ่งครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นเบื้องหลังแรกครับ ว่าสิมีหยังบ่ ฝนบ่ตกหรือว่าจะบ่ถือ โอ้ ปลาเข็งล้วนๆเลยครับพี่น้อง ปลาเข็งกับปลาคอครับนี่ ตาย ตัวตายเนี่ยขอเอาทิมนะครับ มันเน่าแล้ว นี่ครับ ปลาเข็งตัวงามครับแต่ว่ามีปลาคอตัวหนึ่ง เอาเดี๋ยวเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับผม อีกหลังหนึ่งอยู่หันครับ การใส่กับใส่ขาคันแท้เลยนะครับ บ่ได้ใส่ยากอีหยังรอบอันนี้ นี่บ่ หลัง โอ้ ปลาคอตัวหนึ่งครับ กับปลาเข็งหน่อย นี่ครับ ปลาคอตัวงามอยู่นี่ ฮะ เก็บก่อนครับผม เดี๋ยวจะพาพี่น้องรุ่นเรื่อยๆครับ นี่อยู่เก่าหลัง ส่วนมากสิเป็นปลาเข็งนะครับ เอานี่ ใส่กับใส่น้ำขางคันแท้ครับมองน้ำไหลจังซี่เนาะ น้ำไหล ขามนี่ครับ พอได้กินครับรอบจังสิ รอบบ่มีฝาเลยครับบ่มีไฟ อ้าวเทบ่เขาตัว ไปแล้วตัวหนึ่ง <laughs> เนี่ย โอ้ย ปลาเข็งพอได้เฮ็ดปลาแดกพี่น้อง ว่าสั่นกับปิ้ง ปิ้งก็สิแซ่บอยู่ครับ ฝนบ่ตกบ่ค่อยเห็นปลาคอครับ นั่น พ่อปนเหรอพี่น้องบ้าน เรือพานครับ ไปหลังต่อไปครับผม ติดตามครับ เอาพี่น้องครับบาดเทนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการใส่ครับผม ว่าเขาใส่กันยังไง มองก็ นี่เลยครับนี่ประมาณนี้เนาะ ข้างคันแท้ครับนี่ หามองแบบว่า หญ้าหนาๆเด้อครับข้างหน้าเนี่ยมันเป็นหูเข้าไป เขาเอามือเพียดเพียดเพียดให้มันแหลนก็ได้ แล้วก็วางลงเลยครับ ยัดเข้าไปนะครับ ให้มันอยู่จังหวะเก่าอ่ะเขาใส่แบบใดมันถือกอะ ให้มันอยู่คือเก่าครับ เปิดป้องดีๆให้มันเข้ามาครับ แล้วก็ หาหญ้าหาหยัง พันไว้ หรือลักก็ได้ แต่อันนี้บ่าวอีสานเอาหญ้าครับ หญ้าก็ ขาดเบิดเลย นี่ครับ เกี่ยวไว้ ให้มันบ่ให้มันดินแห้งนะครับ นี่ครับ หาแนวปกจักหน่อย ปั๊บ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  นี่ครับเนาะ เราก็แต่งปากเบิ้ง แต่งปาก จกให้มันเป็นหูออกไป ส่ำนี้ก็ได้กินแล้วครับปลา เนาะ ง่ายๆครับผม จังใดกันนี่แหละไปรุ่นหลังต่อไปครับผม ติดตามครับ เบิ่งโหลดพี่น้องฝนตก ที่แรกน้ำบ่ค่อยมีเลยครับแถวนี้มันโคก จนว่าน้ำมันล้นนี่เบิดแล้วครับ อู้ รอบหลังนี่พี่น้อง รอบหลังนี่ตีงยิงยักยิงยักได้ครับ โมโหจะเป็นปลาหยังนะครับอยู่ในนี่ ปลาอีสานก็ใส่น้ำขางกันแท่งสิเนาะ ถ้าว่าปลาเฟียมาหาหมองขัดๆจังสิครับนี่ หันหน้าลงไปพี่นะ ปลาแลนขึ้นครับ มีมา โอ้โห บักไง กับปลาเข็งไงเบิ้งพี่น้องอู้ตัวนี้ ว้าว ถือว่าผ่านนะพี่น้อง เอา เก็บกันครับผม ปลาควายใหญ่ตัวหนึ่งกับปลาเข็งใหญ่ กับปลาดุกหน่อย โอเค แบบนี้ เดี๋ยวเก็บกันครับผม มาหอดอีกหลังพี่น้อง เงียบแถวหลัง ถือกับปลาเข็งครับ หลังนี่ มีแต่ปลาเข็ง ปลาคอโบมีครับ ฮะ เก็บครับผม อยู่นี่สองหลังครับพี่น้อง มองน้ำไหลนะ ที่แรกใส่ไปนี่นะครับน้ำมันท่วมเบิด มันเลยบ่ถือครับเลยใหญ่ มีบ่ พี่มีแต่ปลาเข็งนะ ปลาคอไปใส่เบิด โอ้โหนั่นเด้ ปลาคอ โอ้ สี่หาโตครับปลาคอกับปลาเข็ง นี่เด้ ลังนี่เมื่อวานบ่ถือครับบ่หูเป็นหยัง บ่ถือแม่เลยแม่แต่ตัวเดียว เป็นไดเป็นไดพี่น้อง โอ้ ถือปลาดุกสองตัวกับปลาคอหน่อยตัวหนึ่งเอ้า ดีกว่าบ่ถือครับ นี่ คืออยู่ครับนี่สองลังนี่ เก็บ การหากินเนาะ แบบนี้ก็ถือว่าโอเคเลยครับ นี่ครับ ยามมาประมาณ5-6หลัง มื้อนี้บ่เห็นปลาคอบันไดครับมีแต่ปลาเข็งฝนบ่ตกเนาะ แต่หลังนี่คืออยู่ครับนี่ ปลาคออยู่ เอาเดี๋ยวบ่าวอีสานเทก่อนเด้อครับ เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปครับเหลืออีก3หลัง อู้ ถืองูใหญ่ พี่น้อง นี่ไหม โอ้ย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  งูยังล่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันคือบทนี้ล่ะพี่น้อง หัวมันคือออกมาแล้ววะ ไปทางไหน ไปล่ะ อู้ อู้ถือกบพี่น้องถือกบ จำพ่องูมันมาแล้วเนี่ย มันไปเลยงูก็ได้ กบครับพี่น้องกบกบกบ โอ้บกล้าจับครับ งูด่างแห่ใหญ่ตัวใหญ่ กบมั่งได้เนาะบาดนี้เนาะ กบคือหยัง กบอีหลีครับ โอ้โหหมานบ่หมานถือฮอดกบพี่น้องที่นี่ โอ้ สุดสุดสุด สุดจริง อย่ามันตายนะมึงอ่ะกบอ่ะ งูมันหาหม่องเขาท่านเห็นครับ เอ้า นี่แหละเนาะ ถือกบครับตัวใหญ่เติบก็ปลาคอตัวหนึ่งงามๆนอกนั้นปลาเค็งครับ เก็บครับผม แก้วเหลืออีก2หลังครับพี่น้องไปลุ้นมั้งครับ มึงมีอีกหลังหนึ่งพี่น้อง เคลียร์เบิ่งดีๆวะ ย่านตัวงูนะ โอ้โหพี่น้อง ไอช่อน ล้วนๆเลย หลังนี่ ดุกก็มี ไอ้ยะ อู้ 1 2 3 4 5โอ้สุดยอดพี่น้องหลังนี่ อุ้ย ดีครับพ่อพี่น้อง สุดยอดครับ รอบผู้เฒ่าเฮ็ดให้ครับนี่ โอ้เด็ดของเราครับ เราขายลังละร้อยนะอยู่บ้าน นี่แหละครับรอบใส่น้ำขางคันแท้ครับใส่ไปคือเบ็ดนี่ บ่ได้หาไฟเพียดไฟหยังเนาะ ใส่ถือหมองกระโดนจังซี่ครับ ใส่บ่ถือหมองก็ง่ายตัวถ้ามันบ่ถือเนาะ บางหันก็ได้กบไปนี่ครับ เขา2 โลครับนี่ เดี๋ยวเทก่อนเด้อครับผม สักครู่ครับ หลังสุดท้ายพี่น้องหลังเคยหมานครับนี่ หมานว่ามือ คือเก่าพี่น้องหลังนี่ เน้นแตะปลาคอครับหลังนี่ ยามย้ำใด นี่เนาะ สุดยอดป่ะครับเนี่ย เด็ดเด็ดพี่น้อง ปลาคอล้วนๆครับ สุดยอดครับ นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งครับ นี่แต่ปลาคอเลยครับ6-7 ตัว ใส่งามครับนี่ปลาไม้ครับ มันจะได้โตซ้ำนี่ละโต2 นิ้ว เอา หลังสุดท้ายแล้วครับเนาะ นี่ครับผลงาน โอ้3 โลกว่าเลยครับนี่ ทั้งเบิดนี่ คือว่าได้ขันซ้ำนี่3 โลกว่าครับเพราะว่าบ่าวอีสานมายามถูกเทื่ออยู่ขันได้ซ้ำนี่3 โลกว่า แต่ถ้าเอาปลาเค็งออกก็สิได้ปลาบาง2 กิโลแหล้วเนาะปลาคอครับกับปลาดุก ปลาเค็งเพิ่นบ่ค่อยซื้อครับมันหลาย ไผก็ได้ครับ เดี๋ยวเทก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งครับสักครู่ครับ นี่ครับพี่น้อง งามๆทั้งนั้นเลยครับ ปลาคอปลาเค็งปลาดุกอะบ่ค่อยหลายครับ แต่บางหม่องเพิ่นสิได้แต่ปลาดุกเด้ครับ แต่สงสัยหน้าบ่าวอีสานนี่มัน สิบ่ค่อยมีปลาดุกครับ สิมีแต่ปลาคอนี่แหละเพราะว่ามายามมื้อใดก็ได้แต่ปลาคอนี่พี่น้องกับปลาเข็ง บ่กบก็มีนะเห็นบ่ครับกบอ่ะ ฮะ จังใดก็ สิเอาไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ บ่าวอีสานสิกลับแล้วครับ ว่าสิไปต่อนกให้พี่น้องเบิ่งมื้อใดก็คือว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่พายุหัวตะออกครับ พายุโนรูหยัง ก็บ่แม่นบ่ไปเด้ครับ มื้อนั้นก็มา ออกมาแล้วครับ กำลังว่าสิใส่นก ฝนมาลืบทืบเท่ามาก็ โอ้ย บ่ได้ใส่ซ้ำพี่น้อง นกก็เอานกใหม่ออกมาบัดนี้ดิ้นจนหัวแตกครับตัวนั้น เอ้า จั่งใดก็คันว่างๆ แล้วก็อากาศดีๆ นี่ บ่าวอีสานก็สิออกให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่ครับบรรยากาศบ้านเฮา ทุ่งนาเฮา เอ้า นี่แหละครับ ผลงานเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานนำแน่เด้อครับผม คลิปนี้ สุดท้ายนี้ก็สิขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านเนาะ ที่เข้ามารับชมจนว่าจบคลิปนี้ครับ ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม ร่ำรวยเงินทองครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ